สวัสดีครับ เพื่อนในโลกโซเชียลครับ บริษัทกามาประเทศไทยนะครับ ได้ส่งเสื้อและกระเป๋ามาให้ผมนะครับ เนื่องจากผมได้เป็นสมาชิกของบริษัทนะครับ และก็ได้ทำงานให้บริษัทนะครับ เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการแชร์สินค้านะครับ ของประเทศไทยเรานะครับ เราก็มี partner ครับ ครับนี่คือข้อมูลบริษัทนะครับ กระเป๋านะครับและก็เสื้อครับ ท่านใดสนใจที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการเป็นสมาชิกเกี่ยวกับการแชร์สินค้าของบริษัทกามา กรุ๊ป เป็นบริษัทต่างประเทศนะครับของอังกฤษ แล้วก็สร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนไทยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านติดต่อมานะครับ ID Line 0952807248 นะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท และทำรายได้ร่วมกันครับ ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ สวัสดีครับ